ไม่เห็นเต็มคัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรีวิวของทางร้านTUM Auto Shop นะคะ วันนี้มาดูชุดแปลงหน้ากันนะคะพี่ๆ ชุดนี้นะคะ รายการเปลี่ยนก็จะมีคิ้วไฟหน้านะคะ หน้ากระจังค่ะ ชุดกันชนค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมครอบตัดหมอกแล้วก็เป็นชุดสเกิร์ต X-series ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นด้านหน้ากันนะคะ งานสีระบบ 2K นะคะ งานสีรับประกันให้นะคะ สวยๆ เนียนๆ สนิทเข้ารูปทุกจุดค่ะ ติดตั้งโดยช่างมาตรฐานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสเกิร์ตข้างกันนะคะ ชุดนี้ก็จะตามมาด้วยนะคะ จะมีสเกิร์ตข้างนะคะ เป็นตัว X Series นะคะ รถเป็นแคปค่ะ ลูกค้าเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ เป็นมือจับนะคะ มือจับประตูโครเมียมค่ะ ของแท้เบิกศูนย์เลยนะคะ นี่สเกิร์ตรอบคันนะคะ ด้านหลังค่ะ งานสีเป็นระบบ 2K ค่ะพี่ๆ ติดตั้งสนิทเข้ารูปทุกจุดนะคะ สวยๆ เนียนๆกันเลยนะคะ แล้วก็มือเปิดท้ายนะคะ รอเลยค่ะ อัพเป็นตัวท็อปนะคะ นี่ สวยๆเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเฟซ ติดตามเพจ แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านTUM Auto Shop ด้วยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกม. 14 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ เป็นเบอร์ 0838947603 ค่ะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์ 0634965991 นะคะ หรือติดต่อกับทางร้านTUM Auto Shop โดยตรงได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวส่งงานลูกค้านะคะ สวัสดีค่ะ